สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาผัดเนื้อมันหอยค่ะ ผัดบรอกโคลีจ้ะ ผัดเนื้อบรอกโคลีน้ำมันหอยจ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะเจียวกระเทียมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อเลยค่ะ ได้เนื้อสวยๆมาจ้ากระเทียมเริ่มเหลืองก็ใส่เนื้อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วดิฉันก็ใส่น้ำมันหอยไปเลยนะคะ ซอสนิดหน่อยจ้ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ เราใส่ผงนัวไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยบรอกโคลีก็ หอมแดงลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ผัดให้ดอกบรอกโคลี่เขาดูดน้ำผัดของเรานะคะ ถ้าไม่มั่นใจชิมได้นะคะเพื่อนๆ แซ่บเลยค่ะ จากนั้นปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เนื้อผัดบรอกโคลีน้ำมันหอยของเรานะคะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ